สวัสดีค่ะ มาพบพ้อกับสาวศรีสะเกษ ไอซ์กินมั่วพาทัวร์อีกคือเก่าจ้ะพี่น้องจ๋า บ่มีหยังจ้ะ พ้อหน้ามันกิน มาจ้ะ มื้อนี้ได้หยัง หอยเชลล์ญี่ปุ่นอบชีสจ้ะ หอยเชลล์ญี่ปุ่นอบชีสจ้ะพี่น้องจ๋า มาจ้ะ บ่เว้าหลายยายห่าง ก่อนอื่นกะฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์คือเก่าจ้ะพี่น้องจ๋า อย่าลืมฝากเป็นกำลังแรงใจให้ไอซ์กินมั่วพาทัวร์แหน่เด้อจ้ะเด้อ สิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปออกมาให้รับชมเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋า มา มื้อนี้บ่เว้าหลายยายห่าง มากินนำกันจ้ะพี่น้องจ๋า หอยเชลล์ญี่ปุ่นอบชีสจ้ะพี่น้อง มาซิมกันว่ามันสิแซ่บบ่จ้ะ มาจ้ะ ลุยเลยจ้ะ ลุยเลยพี่น้อง คำแรกจ้ะ โมม หอม หอมชีสจ้ะ คำที่สองจ้ะ โมม มากินนำกันพี่น้อง แซ่บๆจ้ะ หอมชีสจ้ะ โมมจ้ะ หอมจ้ะพี่น้องจ้ะ ซื้อมาแล้วก็ให้เพิ่นเฮ็ดให้พร้อมเนาะจ้ะเนาะ ไปสั่งเพิ่น สั่งเพิ่นแล้วก็บอกว่าเพิ่นสิถามว่าสิเฮ็ดหยัง สิอันผัดฉ่าหรือว่าจะอบชีส เพิ่นสิมีให้เราเลือกหลายอย่างเนาะจ้ะเนาะ ไอซ์ก็เลยอยากลองอบชีสเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใดเนาะจ้ะเนาะ ตัวที่สามค่ะ ตัวที่สี่จ้ะพี่น้อง ตัวที่สี่จ้ะ หอมจ้ะ หอมเนย หอมชีสจ้ะ แซ่บจ้ะ ชีส พอได้ พอได้จ้ะพี่น้องจ๋า ตัวใหญ่ๆ จ้ะพี่น้อง ชีสจ้ะ มากินนำกันจ้ะพี่น้องจ๋า หอยเชลล์ญี่ปุ่นเพิ่นว่าเนาะจ้ะเนาะ ครั้งแรกคือกัน ครั้งแรกคือกันจ้ะพี่น้องจ๋า ก็เลยลองซื้อมากินเบิ่งเนาะ ว่ามันสิแซ่บปานใด ครั้งแรก ครั้งแรก ปกติก็กินแต่หอยขม หอยโข่ง หอยจูบบ้านเฮาล่ะจ้ะพี่น้องจ๋า มื้อนี้เอามาลองเบิ่งว่ามันสิรสชาติจั่งใดเนาะจ้ะ กับการกินครั้งแรก หอยเชลล์ญี่ปุ่นเพิ่นว่า โมมจ้ะ แต่ว่าคันเอาไปผัดฉ่าก็สิแซ่บอีกอย่างหนึ่งเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง มันก็สิรสจะออกจัดจ้านกว่านี้เนาะ ไอ้ว่านะ อันนี้ก็สิออกจืดๆ แน่ แล้วก็กินน้ำก่อน สิออกจืดๆ แน่ แล้วก็ถ้าคนบ่มักเนาะจ้ะ มันก็สิออกเลี่ยนๆ แน่จักหน่อย ถ้ากินหลายๆ ก็สิเลี่ยนเนาะ แต่ก็ได้อีกรสชาติหนึ่งจ้ะพี่น้องจ๋า เนาะ ก็ได้อยู่จ้ะ ได้อยู่ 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 ตัวที่ 7 ค่ะ ไอ้ซื้อมา เพิ่นขายเป็นแพ็คนะจ๊ะเนาะ แพ็คหนึ่งน่าจะมีแปดตัวจ้ะ มีอยู่แปดตัว หอมจ้ะ ผ่าน ไอเอาไปลวกกินกับตำบักหุ่งสิแซ่บกว่านี้บ่พี่น้อง <laughs> อิ๊ว ว่าไปพี่น้องจ้า หมดแล้วจ้ะพี่น้อง แปดตัวจ้ะ ตัวสุดท้าย โมม น้อง ชีส หอม มาจ้ะ โอ้ย แปดตัว ว่าโอเค ผ่านนะจ๊ะเนาะ หอยก็โอเค คุณภาพใช้ได้ค่ะ คุณภาพใช้ได้ แล้วก็รสชาติก็โอเคค่ะ หมดแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ สิได้ลาไปแล้วจ้ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์คือเก่าจ้ะ แล้วก็ฝากไอกินมั่วพาทัวร์แฟนเพจนำเด้อจ้ะเด้อพี่น้องจ้ะ คลิปนี้สิลาไปแล้วจ้ะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้ะเด้อ มาแซ่บๆนำกัน แซ่บๆนำกันกับหอยเชลล์ญี่ปุ่นเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ลาไปแล้วจ้ะ ฝากไว้นำเด้อจ้า เป็นกำลังแรงใจให้ไอกินมั่วพาทัวร์แหน่เด้อจ้ะเด้อพี่น้องจ้า ลาไปแล้วจ้ะ สวัสดีค่ะ